เมื่อพระองค์หญิงเรียกตัวเราจึงเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม รวบรวมชุดไทยพระราชนิยมมาให้ชมทั้ง แปด แบบ โดยชื่อแต่ละชุดได้แรงบันดาลใจจากพระที่นั่งในพระบรมมหาราชวัง เริ่มจากชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยดุสิต ชุดไทยจักรี ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ นอกจากความสวยงามแล้ว นิทรรศการนี้ยังให้คุณค่างานออกแบบและศิลปะการแต่งกายของไทย และจัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ทำความรู้จักชุดไทย เพื่อให้นำมาประยุกต์แต่งกายได้ตามเพศสภาพ เหมือนที่ แอล จี บี ที ไทยขานรับคำเรียกจากพระองค์หญิง ที่เชิญชวนมาแต่งชุดไทยกัน นิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม จัดเป็นนิทรรศการประจำณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถที่หอรัษฎากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวัง